สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ วันนี้ก็มาผัดผักบุ้งหมูสามชั้นใส่กะปิค่ะ แซ่บๆหวานๆอร่อยกรอบๆเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้หมูสามชั้น โอเคค่ะ แล้วก็ซอยหมูสามชั้น <coughs> เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต้มไปเลยค่ะ อืม วิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้มไปเลย แล้วก็ล้างผักบุ้ง แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้ยางผักบุ้งไม่ออกมาเยอะ ถ้ายางผักบุ้งออกมาเยอะมันจะดำค่ะ อือหือ แล้วก็พริกกระเทียม แล้วก็หอมแดงค่ะ คลุกๆๆๆ <laughs> ตำเลยค่ะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เมื่อกี้เราต้มหมูไว้ ก็ประมาณนี้ค่ะ เจียวเลยค่ะ เจียวหมูต่อค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กะปิลายๆไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ <laughs> น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำมันหอยนิดนึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบรสชาติแบบไหนก็เติมได้เลยค่ะ แล้วก็เอาผักบุ้งลงไปเลยค่ะ หอมมาก กรอบมากๆเลยค่ะ <laughs> น่ากินมากเลย ทำเองอร่อยเองค่ะ อืม แล้วก็ฝามาปิดไว้สักห้าวิค่ะ อืม โอเค เปิดมาก็สุกเรียบร้อย ทานเข้ากันได้เลย กรอบๆ สุดๆ หอมๆ ทานเข้ากันเลยค่ะ น่ากินมากๆ เคี้ยวกรอบ มันหอม เผ็ดรสชาติ โอ้โห สุดยอด ไปกันค่ะ ไปทานข้าวกันได้เลย โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันค่ะ ทานข้าวกันเลยค่ะ